สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดจุดห้าเก้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดศูนย์สอง จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ประกัน อาหาร ธนาคาร วัสดุก่อสร้าง แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ TLI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประโยชน์จาก bond yield ที่มีการปรับตัวกันขึ้นมาเป็นขาขึ้นในระยะนี้แล้วก็ยังคาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้กำไรจะเติบโตได้กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของเอราวัณวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ MINT บวกขึ้นมาได้ สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ CENTEL บวกขึ้นมา สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คาดว่าน่าได้น่าจะได้อานิสงส์จากการที่ทางด้านของสทท.นั้นมีการประเมินว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้น่าจะถึงเป้าตามที่ประเมินเอาไว้ก็คือ สิบสอง ล้านคนภายในสิ้นปีนี้ ทางด้านของ AAV วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ บี เอ บวกขึ้นมา ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากการที่ททท.นั้นมีการร่วมมือกับสายการบินจัดโปรโมชั่นลดค่าตั๋ว ซึ่งทั้ง AAV แล้วก็ บี เอ ก็เป็น สองใน หก สายการบินที่เข้าร่วมกับทางด้านของททท.ด้วย ก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้ไป ทางด้านของ อี เอ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี พี เอส ซี บวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากประเด็นข่าวที่ทางด้านของกรมสรรพสามิตนั้นจะเสนอบอร์ด อี วี ให้พิจารณาโครงสร้างภาษีแบตเตอรี่ใหม่ และการให้เงินอุดหนุนกับทางด้านของผู้ประกอบการผลิตแบตเตอรี่ในไทยในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ทางด้านของ เอส วี ไอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสสามปีหกห้านี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นรับกับช่วงของไฮซีซั่น ทางด้านของ ซี อาร์ ซี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากการเตรียมดันบริษัทย่อยก็คือทางด้านของบริษัทเมฟคอร์ปอเรชั่นเข้าซื้อขายในตลาด เอ็ม เอ ไอ เช่นเดียวกับทางด้านของ ที ยู วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมจะนำบริษัทย่อยก็คือ iTel Corporation เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในไตรมาสสี่นี้ อีกทั้งผู้บริหารเองก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ สิบถึ ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ ที โอ เอ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังนี้จะฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ เอสโซ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการเก็งกำไรก่อนขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการจ่ายปันผล ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ทางด้านของ Susco วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสสามปีหกห้านี้จะฟื้นตัวก็ได้แรงหนุนมาจากการเปิดเมือง ทางด้านของ Keys วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนทางด้านของ มีนา Transport ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการปรับเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทิศทางธุรกิจก็ในส่วนของครึ่งปีหลังก็จะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งปีแรก ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของไทยคม ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่เดือนนี้ก็ราคามีการปรับตัวขึ้นมากว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของทีม G ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากเดือนนี้ราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ ที เอส อาร์ ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าบริษัท Better Dream ซึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นั้นมีการขายหุ้นออกมาอีก หนึ่งจุดสามเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหลือถือหุ้น ที เอส อาร์ อยู่ ยี่สิบสี่จุดเก้าสามสามเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ